สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนมิถุนายนกันค่ะ ความพิเศษของคลิปนี้คือการรวบรวม Series ภาคต่อที่ทุกคนรอคอยถึง สาม เรื่อง สาม รสชาติ มาไว้ด้วยกันในคลิปเดียวค่ะ ว่าแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ Let's see เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ป้าขอเริ่มด้วยเรื่องที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่าค่ะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า The Penthouse War in Life Season สาม แนวของเรื่องคือระทึกขวัญอาชญากรรมดราม่าและครอบครัวค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าหลังจากที่ชาว The Penthouse ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมลูกสาวของชิมซูรอน รวมไปถึงคดีอีกมากมาย ที่พวกเขาร่วมมือกันกระทำความผิดนั้น ได้ถูกศาลตัดสินให้ไปรับใช้กรรมในคุกแล้ว รวมถึงเหตุการณ์ที่โลแกนลีโดนระเบิดคาร์บอมต่อหน้าต่อตานางเอกอีกด้วย เรื่องราวยังคงไม่จบ เมื่อสามีของคังมารีได้ปรากฏตัวขึ้นมา เขาได้พ้นโทษออกมาจากคุก และได้ตั้งปณิธานว่าเขาจะแก้แค้นให้กับภรรยาและลูกสาวของเขาให้ได้ นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของซีซั่นนี้ค่ะ ส่วนทางด้านของชาว The Penthouse ที่กำลังติดคุกอยู่จะใช้ชีวิตในคุก รวมไปถึงจะวางแผนการอะไรอีก ต้องไปติดตามกันนะคะ ร่วมเอาใจช่วยนางเอกของเรื่องอย่างชิมซูรอนกันค่ะ ให้เธอก้าวผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตที่พบเจอไปให้ได้ในที่สุด ส่วนจุดจบของเรื่องจะเป็นอย่างไรรอลุ้นพร้อมๆกันได้ในเรื่องเลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ ทุกตัวละครยังคงเหมือนเดิม มาครบกันหมดทุกคนเลยค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือโลแกนลีที่รับบทโดยพักอึนซอก จะตายทิพย์อีกไหม เราต้องมาคอยลุ้นกันนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจเลยคือตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง พักโฮซาน รับบทสามีของคังมารีที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุก โดยเขาได้ตั้งปณิธานไว้ว่าจะออกมาแก้แค้นทุกคนที่ทำให้ภรรยาและลูกสาวสุดที่รักของเขาต้องมาพบกับความอับอายค่ะ คนที่สองนะคะ อนจูวาน รับบทจุนกิ หนึ่งในตัวละครใหม่ที่นั่งข้างโลแกนลีบนเครื่องบิน ก่อนที่โลแกนลีจะโดนระเบิดคาร์บอมต่อหน้าต่อตาคิมซูรอนค่ะ โดยทั้งสองตัวละครนี้จะมาสร้างเส้นทางใหม่ให้กับเนื้อเรื่องอย่างไรนั้น น่าดูมากๆเลยนะคะ เรามาร่วมประสาทแดกกันอีกครั้งกับซีซั่นสุดท้ายที่จะท้ายที่สุดจริงๆไหม ยากที่จะตอบค่ะ โดยนักเขียนบท Series พักซุนอก ได้ส่งบทไปให้ยังเหล่านักแสดง ซึ่งเรื่องราวในซีซั่นใหม่นี้ได้รับการการันตีแล้วว่าจะทรงพลังกว่าในสองซีซั่นแรก และตัวละครจะมีการหักมุมอย่างซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปอีก ใจของป้าเองอยากให้จบที่ซีซั่นนี้แล้วค่ะ ถ้ายังไม่จบเนื้อเรื่องจะออกทะเลไปเรื่อยๆแล้วนะ แล้วแฟน Series ที่ดูจะเป็นประสาทกันไปก่อนค่ะ ถือว่าเป็น Series เรื่องหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าใช้พลังในการดูเยอะมากๆ ร่วมติดตามจุดจบของชาว The Penthouse นี้กันว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะรับกรรมกันในรูปแบบใดได้ทุกวันศุกร์ทางช่อง เอส บี เอส On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สี่ มิถุนายน ซึ่งก็คือคืนนี้นั่นเองค่ะ มาสัปดาห์ละ หนึ่ง อี พี เท่านั้น มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี บีบหัวใจคนดูมากนะคะ ค้างคากันสุดๆไปเลย ต่อจากเรื่อง Taxi Driver และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ Love featuring Marriage and Divorce Love รักแต่งเลิกซีซั่นสอง แนวของเรื่องคือโรแมนติกดราม่าชีวิตคู่แต่งงานและครอบครัวค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาสามคู่ โดยดำเนินเนื้อเรื่องต่อจากซีซั่นที่หนึ่ง เมื่อมีมือที่สามเข้ามาพัวพันและก่อให้เกิดความวุ่นวายกับชีวิตคู่ของพวกเขา ปัญหาที่ยากจะแก้ไขนี้จะจบลงอย่างไร หญิงสาวสามคนนี้จะตัดสินใจกับเรื่องราวทั้งหมดไปในทิศทางไหน ไปร่วมลุ้นและรับชมกันได้เลยนะคะสำหรับนักแสดงนำนั้นยังคงเป็นทีมเดิมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งภรรยาประกอบไปด้วยอีการยอง พักจูมี และชอนซูกยอง ทางด้านฝั่งสามีประกอบไปด้วยซองฮุน อีแทกน และชอนโนมินค่ะสำหรับเรื่องนี้มีแฟนๆ Series หลายคนดูทั้งจบและไม่จบนะคะ ในซีซั่นหนึ่งด้วยเหตุผลที่ว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างเอื่อยเกินไป ดีในช่วงตอนต้นๆของเรื่องค่ะ หลายคนเลยเทไปก่อนก็มี แต่สำหรับคนที่ยังอยากรอดูจุดจบของเรื่องนี้อยู่ จะได้ทราบไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ทางช่องทีวีโชซอน on air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ และเรื่องที่สามนะคะ เรื่อง Hospital Playlist Playlist ชุดเก่าซีซั่นสอง แนวของเรื่องคือมิตรภาพโรแมนติกคอมเมดี้ชีวิตและการแพทย์ค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวมิตรภาพของแพทย์ห้าคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยยังเป็นนิสิตแพทย์ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน จนจบการศึกษาและได้มาเป็นแพทย์ในโรงพยาบาลเดียวกันอีก โดยทุกคนผ่านเรื่องราวและเติบโตขึ้นมามากมาย ผ่านการรักษาคนไข้ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในการตรวจและรักษาโรค รวมถึงชีวิตส่วนตัวของแต่ละคน ตลอดจนเรื่องราวความรักแสนโรแมนติกของพวกเขาทั้งห้าคน ว่าสุดท้ายแล้วจะมีอะไรให้เราแฟนๆ Series ได้ลุ้น ได้ติดตามเพิ่มเติมกันบ้างค่ะสำหรับนักแสดงนำของเรื่องนั้นยังคงเป็นห้าคนเดิมครบ อาทิ โชจองซอก ยูยอนซอก ชองกยองโฮ คิมแดมยอง และนักแสดงสาวเพียงหนึ่งเดียวในเรื่องชอนมีโดค่ะ Series เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆหลายคนให้ความคาดหวังและรอรับชมเป็นอย่างมากเรื่องหนึ่งของเดือนนี้เลย เพราะในซีซั่นที่หนึ่งสามารถสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ Series ได้อย่างดีงาม เรามารอดูกันว่าในซีซั่นนี้ทางทีมเขียนบท Series นั้นจะงัดกลเม็ดปมปัญหาอะไรมานำเสนอให้เนื้อเรื่องน่าติดตามและดูแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยชมซีซั่นที่หนึ่งสามารถไปรับชมกันก่อนเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะมารับชมซีซั่นที่สองกันค่ะสุดท้ายเรื่องราวมิตรภาพของแพทย์เพื่อนสนิททั้งห้าคนนี้จะจบลงแบบใด ไปรับชมกันได้ทุกวันพฤหัสทางช่อง ที วี เอ็น On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี on air สัปดาห์ละ หนึ่ง อี พี เท่านั้น และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟน Series แนวหมอ ห้ามพลาดเรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับซีรี่ย์เกาหลีภาคต่อสำหรับ สาม เรื่อง สาม แนว สาม รสชาติ ที่ป้านำมาฝากกันในวันนี้ ใครที่กำลังรอบทสรุปสุดท้ายของเรื่องไหนอยู่ ก็จะได้รู้กันเร็วๆนี้แล้วค่ะ เลือกรับชมกันให้จุใจไปเลย และหวังว่าควรเป็นภาคสุดท้ายที่จบโดยสมบูรณ์สักทีนะคะสำหรับเรื่อง The Penthouse War in Life ในซีซั่นที่ สาม นี้ค่ะใน อี พี ต่อไปจะเป็นคิวของ Series ใหม่ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องที่ สี่ นะคะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นป้าฝากติดตามด้วยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ